สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ง่ายๆ สไตล์ครูวัยเก๋ากันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้กำลังสนุกกับ AI จริง ติดตามผมเข้าไว้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันไว้ มีมาแทบทุกวันแทบทุกชั่วโมงกันเลยนะครับ เราจะได้ดีๆ ไปพัฒนาวงการศึกษาของเรา ให้มันน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้จะเป็นตอนอะไรมาดูกันนะครับ ผมมีวิดีโอตัวหนึ่งผมถ่ายทำไว้นะครับ ผมจะทำให้ เครื่องปรินเตอร์ลอยได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดู มายากลกันนะครับ เครื่องปริ้นอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะให้เครื่องปริ้น ลอยขึ้นลอยขึ้น ลอยได้ไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ เครื่องปรินเตอร์ลอยได้ครับ โอ้โห สุดยอดไหมครับ สุดยอดไหมครับ น้ำหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะเติมใหม่ เติมให้เต็มอยู่เรื่อยๆ นะจะทำยังไงที่เราจะมีน้ำดื่มเรื่อยๆ ชักหิวละ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ้าว เติมน้ำเองได้ครับ เติมน้ำเองได้ครับ ทำยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ โอเค เราไปดูพร้อมกันเลยครับว่าทำได้อย่างไร เราก็ไปที่ Google นะครับ ไป search หาคำว่า Runway อันนี้เราใช้บ่อย แต่ตอนนี้มันมี Gen 3 ขึ้นมาล่าสุดนะครับ มีอะไรใหม่ๆเยอะแยะเลย เราคลิกเข้าไปนะครับ พอเข้ามาหน้านี้ไหม Gen 3 นะครับ Gen 3 Alpha คลิกที่ Get Start นะครับเนี่ยมีอะไรใหม่ๆเยอะเลยนะครับ เราก็เข้า Login with Google นะครับ พอเราคลิกที่ Google มาแล้วนะครับ เราก็คลิก Gmail ของเราเนาะ Gmail ที่เราต้องการนะครับ ผมพิมพ์ password เข้าไป คลิกถัดไปนะครับ แล้วเรามาเมื่อจะอยู่หน้านี้เห็นไหมเราโปรไฟล์ของเราเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเลื่อนหาคำว่า generative video ปึ๊บ generative video ครับ เราก็ไปเอารูปภาพที่เราถ่ายไว้ขึ้นมา ผมจะทำให้ปรินเตอร์ลอยแบบเมื่อกี้นะครับ ผมก็ไปถ่ายปรินเตอร์เสร็จแล้วผมก็ คลิก Open ขึ้นมา แล้วเราก็รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ Runway Gen 3 จะทำได้อย่างไรนะครับ โอเค ผมทำได้แล้วนะครับ ทีนี้อันนี้เครื่องปรินเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราก็พิมพ์ prompt ตรงนี้ นะครับ ผมพิมพ์ prompt ตรงนี้เนาะ ผมพิมพ์ prompt ว่านะครับ The The printer start floating คือให้เครื่องปรินเตอร์ลอยขึ้นมาให้ได้ ตรงนี้เอาแค่ 5 วิก็พอนะครับ ตอนนี้ผมเครดิตเหลือ 70 เนาะ คลิกที่ generate นะครับปึ๊บ เดี๋ยวดูนะครับ ใช้เวลาไม่นานด้วยนะ few minutes นะครับ แต่ถ้าต้องการให้เร็วขึ้น โอ้โห นี่เร็วนะ ไม่ถือว่าช้าเลยนะครับ ตอนนี้คนอาจจะใช้น้อยด้วยปึ๊บ เสร็จแล้ว โอ้โห รวดเร็วมากครับ ไม่ถึง 20 วินาทีนะฮะ10 วิก็เสร็จแล้วครับ มาแล้ว เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวดูนะครับลอยได้ยังไงปึ๊บว้าว้าลอยได้นะครับลอยได้ไหมครับ โอเคลอยได้ เดี๋ยวเอาสักอันหนึ่งนะครับ เอาสักอันเดี๋ยวผม remove image ไปก่อนเนาะรีปิดอันนี้ไปก่อน ผมก็ไปเอาอีกรูปหนึ่งนะครับ ไปเอาอีกรูปหนึ่ง ผมจะเอาตัวนี้ แก้วน้ำเนาะ open แก้วน้ำนะครับ ผมดื่มน้ำหมดแล้ว จะทำไงให้เติมน้ำได้นะครับ ผมก็มาพิมพ์คำว่า the glass fill up with อันนี้ดีกว่า with อะไร with coffee เนาะหรือ tea ก็ได้โอเคเนาะ with coffee อยากจะเติมนะอยากจะเติมลงไปนะ with water มาเดี๋ยว water จะเห็นไม่ชัดเอาแค่นี้นะครับไม่ได้แล้วเครดิตหมดเสียแล้วนะครับได้ถ้า5วิได้นะครับโอเคเอาอีกสักรูป generate นะครับเหลือ 45 เครดิตนะครับปึ๊บเห็นไหมรอแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าจะเติมน้ำให้ผมไหมมาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ นั่นเติมน้ำให้ด้วย เติมน้ำให้ด้วยอ๋อสุดยอดนะครับ สุดยอดนะครับ เป็นไงครับ ถูกใจไหมครับ ครับ ถ้าถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งตามครูวัยเก๋ามีอะไรดีๆ เสมอนะครับ สวัสดีครับ